ครับก็เชิญชวนนะฮะนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่เชียงราย นอกจากมีวิวทิวทัศน์ ที่สวยงามแล้วเนี่ย เรายังมี คนที่มี อัธยาศัยไมตรีพร้อมจะต้อนรับนักท่องเที่ยวจากต่างถิ่น เหมือนย่านสนิทมิตรสหายนะครับเชิญชวนทุกคนครับ
ผมอันนี้เป็นเอ่อเป็นช่วงที่ดีมากๆนะครับว่าตั้งแต่ช่วง กลางเดือนนะครับ มกราคมนะครับก็ ดอกซากุระนะครับซึ่งเรียกว่าบานกันหลายแห่งในภาคเหนือนะครับแล้วก็ ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือแต่ว่าจังหวัดเชียงรายเราเนี่ยเรามี แหล่งที่มีการ เรียกว่าปลูกซากุระนะครับแล้วมีซากุระที่พร้อมที่จะให้ชมเนี่ยนะครับ ที่จุดใหญ่ๆเนี่ยนะครับก็คงจะพูดถึงที่ อุทยาน แหล่งต้นน้ำหงาวงาวนะครับที่อุทยานแห่งชาติ ภูชี้ฟ้านะครับที่นี่น่าจะเป็น พื้นที่ที่มี ดอกพญาเสือโคร่งเนี่ยน่าจะมากที่สุดนะครับใน แห่งหนึ่งในภาคเหนือนะครับซึ่งตอนนี้ ที่ผมไปดูมาเมื่อสองวันที่ผ่านมาเนี่ยบานสวยงามน่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ด้วยที่ดอกซากุระพญาเสือโคร่งที่เหงาเงาเนี่ยอยู่บนที่สูงอากาศค่อนข้างหนาวเย็นเพราะฉะนั้นความได้เปรียบก็คือว่า ปริมาณที่มาก จำนวนที่เป็นผืนใหญ่นะครับแล้วก็ การอยู่ของดอกไม้เนี่ยน่าจะอยู่ทนกว่าพื้นที่ที่เรียกว่าอยู่ข้างล่างนะครับเพราะฉะนั้น คาดการณ์ว่าดอกซากุระพญาเสือโคร่งที่เหงาเงาเนี่ยน่าจะอยู่ไปถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับซึ่งก็ยังช่วงนี้อากาศยังค่อนข้างหนาวอยู่นะครับก็ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ดึงคนนักเที่ยวมาเที่ยวจังหวัดเชียงรายโดยเฉพาะยิ่งไปภูชี้ฟ้าภูชี้ดาวชี้เดือนแล้วก็ไปชมดอกพญาเสือโคร่งที่เหงา เหงาเงานะครับอุทยานแห่งชาติภูชี้ฟ้านะครับบริเวณตรงนั้นเนี่ยครับ ถ้าเราไปที่โรงเรียนบรรวตพิทยานะครับก็จะเป็นอีกที่หนึ่งที่มีดอกซากุระที่ว่าไปไปถึงง่ายนะครับแล้วก็มีจำนวนไม่น้อยทีเดียวแต่ก็สวยงามมากนะครับตรงนั้นอันนั้นก็จะเป็นอีกที่หนึ่งในโซนของใกล้ๆภูชี้ฟ้าที่เหงาๆเนี่ยนะครับ นอกจากนี้แล้วตรงบริเวณทางขึ้น ดอยผาตั้งก็จะมี ดอกพญาเสือโคร่งนะครับอีกจุดหนึ่งเพราะฉะนั้นโซนนั้นโซนเดียวเนี่ยมีจุดชมดอกพญาเสือโคร่งเนี่ยตั้งสามแห่งด้วยกันอย่างที่ผมเรียนไปนะครับแต่ที่มีเพิ่มเติมอีกสองที่ที่อยากจะพูดถึงคือที่ปางขอนนะครับที่ปางขอนเนี่ยเป็นพื้นที่ผมว่าน่าจะใหญ่รองมาจาก ที่เหงาเงานะครับเพราะว่าที่นั่นเนี่ยมี จำนวนพื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็วันนั้นที่ไปดูเนี่ยต้องขับรถไปตะเวนไปโดยรอบเนี่ยนะครับถ้าเดินนี่ก็ถือว่าอาจจะใช้เวลาตั้งไม่น้อยกว่าครึ่งวันนะครับเพราะฉะนั้น ดอกพญาเสือโคร่งที่ปางขอนเนี่ยเป็นอีกที่หนึ่งที่อยากจะแนะนำเลยนะครับแล้วจริงๆถ้าพูดถึงดอกพญาเสือโคร่งชุดแรกๆของเชียงรายนี้ต้องที่ดอยดอยแม่สลองนะครับดอยแม่สลองไปสำรวจล่าสุดเนี่ยก็มีให้เห็นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าทุกท่านไปดอยแม่สลองเนี่ยนะครับโดยวัตถุประสงค์ไป ไปเรื่องของการชมชานะครับไปทานอาหารจีนยูนานเนี่ยครับแต่แน่นอนว่าช่วงนี้จนถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยดอกซากุระพญาเสือโคร่งที่นั่นยังมีให้ถ่ายยังมีให้เห็นอยู่นะครับแต่ว่าจำนวนเมื่อเทียบกับ สองสาม ที่ที่ผมเรียนแต่แรกเนี่ยก็อาจจะน้อยกว่านะครับอันนี้ก็โดยภาพรวมในช่วงนี้ททท.สำนักงานเชียงรายเราได้โปรโมทการท่องเที่ยวในเรื่องของการท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่มาชมดอกพญาเสือโคร่งที่ ที่เชียงราย ห้าจุดด้วยกันนี่นะครับ